Audio Jungle.
ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน วันนี้คลังโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก เจ็ดแสน คน จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาท ต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูล การรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุด นายรวรนแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วประมาณ สี่จุดเก้า ล้านราย ในระยะถัดไปเริ่มจ่ายจำนวนที่มากขึ้น หรือราว เจ็ดแสน คนต่อวัน เพราะระบบสามารถประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น ทั้งนี้มีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วจำนวน สามจุดหนึ่ง ล้านราย ขณะเดียวกันเมื่อส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงตรวจพื้นที่ พบว่ามีผู้แสดงข้อมูลเป็นเท็จ ทำให้มีคนขอยกเลิกการลงทะเบียน หรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ในวันแรกคือ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ราย โดยมีทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์หลายจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบสิทธิ์ทุกวันไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ อย่างไรก็ตามในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม มียอดจ่ายเงินเยียวยารวม หนึ่งจุดห้า ล้านคน แบ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน โอนเงินจำนวน เจ็ดแสน ราย และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน โอนเงินจำนวน แปดแสน ราย ซึ่งกลุ่มที่จ่ายเงินแล้ว รอบนั้นได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จากกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆว่าได้รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท หรือไม่ เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง เลือกเมนูตรวจสอบสถานะ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัว อาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด เด็กเล่าข่าว วิสิตกองคำ รายงาน
Audio Jungle.